เล่าไปเรื่อย เล่าให้ฟัง นี่ผักหวานนี่ใครไม่เคยเห็นเนี่ยดู จะเป็นสีทองนะ ยอดสีทอง ยอดสีทอง ยังอยู่ที่เดิมนี่นะครับ ไปไม่ได้หมาเห่า <laughs> มาดูวัดป่ากัน ศิษย์วัดป่า วัดป่า ให้เป็นทางไปหากุฏิเล็กๆ ไม่ต้องไปทำลายธรรมชาติให้เป็นธรรมชาติต่อไป รักษาระบบนิเวศนะ Ecology Tourism เคยเรียน เคยเรียนนะ สมัยปอตรี ปริญญาตรี การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ หรือเชิงอนุรักษ์ Tourism ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ อยู่กับธรรมชาตินี่แหละครับเนี่ย อันนี้ต้นอะไรเนี่ย นี่ต้น ลูกอะไรเนี่ย นี้สมัยก่อนนะ วัดนี้ก็ฮิตนะครับ ฮิตว่าน ปลูกเสน่ห์จันผาจันแดง อีเท่าหนังหยาบ ว่าน คือมีสวนว่านเลยนะเนี่ย กุฏิตาแสงตรงนู้นมีสวนว่าน สวนว่านนี่คือ เหนียวก็มีคงกระพันก็มี เมตตามหานิยม มีทุกอย่างว่าน แต่ก่อน อาจารย์ไผ่ อาจารย์ไผ่ตัวนี้ท่าน ไม่รู้ ได้ข่าวว่าท่านมาบวชนะ ท่านเคยสึกไปครั้งหนึ่งท่านมาบวช อาจารย์ไผ่ ชอบเล่นว่าน มีว่าน สมัยพระเจ้าตากสินนี่ อาบน้ำ อาบน้ำว่าน เหนียว แต่ก่อนมี มีว่าน แต่ก่อนมีว่าน แถวนี้ฝัง มีแต่ฝังนั่นทั้งฝังทั้งเผา มีหมดเลย ตรงนี้มีหมด นี่ก็มีฝังอยู่ตรงนี้ข้างทางจงกรมนี่มี เดินตามก็มีพระ ก่อนนั้นที่สมัยอยู่กุฏิตาแสงตอนนั้นมาพัก เดินตามเลย เวลาหยุดเราก็หยุด แล้วก็ใช้สติเพ่งอยู่ เอ๊ะ มันใช่ เดินตามจริงๆ อืม เดินตาม เดินจงกรมตามเลย โอ้โห เป็นพลังจิตที่ มีอัตตาเยอะมาก เดินตาม ก็ วัดป่า คนก็มาหาเห็ดนะครับเนี่ย หาเห็ดหาผักหวานกัน อยู่ในกันจิตใจดีเราก็อยู่ด้วยกันนี่แหละครับ วิญญาณอยู่รอบตัวเรา ดีกว่า ท่านแค่ไม่มีตัวให้เราเห็นเฉยๆ ไม่มีกายหยาบ แต่ท่านก็มีของท่านอยู่นั่นเนี่ย ดวงจิต มีบุญมีบาป ไม่มีปรามาสกัน เมื่อคลิป ที่ผ่านมาเล่าความฝันให้ฟัง นะครับ เราจะไปเล่าเรื่องว่าก่อนที่จะฝันแบบนั้นเนี่ยก่อนที่จะไปนั่งสมาธิ ตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนเนี่ย โดยไม่เคยดุขยิกเนี่ย เพราะอะไรนะครับ วันที่ ยี่สิบสองฝันแบบฝันคลิปที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกาวันที่สิบเก้าพฤศจิกา ฝันอีกทีหนึ่งไอ้ฝันอันนี้นอนเลยเนี่ย อันนี้ฝันแบบนอนเลยรู้ตัวเลยว่านอน ฝันครั้งนี้นี่มันเป็น ประมาณว่า เราเนี่ย นะครับ เป็นพระตอนนั้นฝันว่าเป็นพระ เป็นพระก็บวชใหม่เลยแหละบวชใหม่เลยตอนนั้นนะบวชใหม่เป็นพระใหม่บวชใหม่ ห่มผ้าจีวร มีความรู้สึกว่าเคยบวชมาแล้วแหละ นี่คือว่าจะ ไปธุดงค์แล้วก็เลยไปปักกลดอยู่ ชายชนบทแห่งหนึ่งนะชนบทแห่งหนึ่งก็ ก็จะหาทางพ้นทุกข์ตอนนั้นมีความรู้สึกตอนนั้นคือจะไปหาทางพ้นทุกข์นั่นแหละ ตามครูบาอาจารย์สายกรรมฐานท่านพูด ความรู้สึกตอนเป็นเป็นเป็นพระเนาะตอนฝัน สิบเก้าพฤศจิกายน จำได้ ไม่ลืมไม่ลืมเลย ไปก็ไปปฏิบัติธรรมเคร่งครัดปฏิบัติธรรมเคร่งครัด เออ มีศรัทธามานี่มันนี่มีศรัทธามา ชาวบ้านจึงจนถึงพระราชาเลยนะ คิดดูดิว่าปฏิบัติดีขนาดไหน พระราชานิมนต์ไปอยู่สร้างวัดให้เลยอยู่ในวัง ฝันตอนนั้น ไปอยู่ในวังโอ้โห จาก จากที่เคยประพฤติปฏิบัติมา อ้วนท้วนวันนี้ ลาภยศสรรเสริญสุข โลกธรรมแปด อีกส่วนหนึ่งมาตึม ลาภยศสรรเสริญสุขโอ้ย เงินทองนี่โอ้ เป็นคลังเป็นคลังเลยอ่ะเป็นเป็นห้องเป็นห้องมีแต่เงินแต่ทอง ลาภสักการะเกิดมากมาย ขี้เกียจขี้เกียจอะไรเนี่ยความเพียรหายไปหมดแล้ว มียึดติดแล้วปะเนี่ย ไม่ผ่านเลยยึดติด พฤติกรรมเสื่อมโทรมไม่ออกบิณฑบาตโอ้ทำมีคนทำอะไร คือเป็นคนที่นิสัยกลับกันเลยอีกคนละด้านเลย จากที่ปฏิบัติธรรมมาดี เป็นคนละด้านเลยทีนี้ เริ่มพระราชาไม่พอใจยึดทรัพย์สมบัติคืนหมดเลย ประชาชนชาวบ้าน ไม่มาหาเลยข้าวก็ไม่มีจะกินทีนี้โอ้ยข้าวก็ไม่มีจะกิน แต่ความฝันนั้นมันยาวอยู่หรอกเป็นเรื่องเป็นราวอยู่นั่นเนี่ยแต่ว่าสรุปให้กันฟังเดี๋ยววันหน้า จะมาพูดให้ฟังยาวๆเป็นชั่วโมงนู่นแหละถ้าฝัน จำได้นะเนี่ยปกติจะฝันไม่จำ จำได้ตอนนั้นคานอยู่คานอยู่ตรงท่าน้ำ ริมน้ำอืมที่ไหนก็ไม่รู้ริมน้ำ ริมน้ำโอ้ยมานอนดูตัวเองข้าวไม่มีจะกินเหมือนผอมจนหนังติดกระดูกข้าวไม่มีจะกินคือนอนคือคือจะตายแล้วแหละ มานอนคิดถึงความหลัง ตั้งแต่มาตั้งใจบวชมาเพื่อที่จะหาทางพ้นทุกข์ ตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้อย่างนั้น พอไปเจอลาภ ยศสรรเสริญสุขเข้าไปโลกธรรมแปดส่วนหนึ่งเข้าไปซีกหนึ่งเข้าไปโอ้หลงละเลง จนไม่มีคนเอาข้าวมาให้กินจนไม่มีคนใส่บาตรไม่มีคน มีแต่คนไล่สาปแช่งเพราะ เงินทอง ใช้เงินใช้ทองไม่เป็นเงินทองมีนะใช้แจกคนไปสิเนาะ แจกคนไปมีเยอะแจกคนไปแจกให้หมดเอาไว้ทำไมตายไปแล้วคนแย่งกันฆ่ากันตายอีกมี ส่วนหนึ่งแจกออกไป ละลดอัตตาละข้างหนึ่งลดอัตตาไปถึง <laughs> ลดความเป็นของเราไปหนึ่ง ดูนะ ต้นไผ่ ว่าจะพาเลาะอยู่นะหมาไล่หมาเรียกหมาไล่แล้วหมาเห่า หมาเห่า <laughs> กลับมา เอออันนี้จะพูดให้ฟัง รู้สึกจะพูดตั้งหลายคลิปแล้วแหละแต่ก็ไปไม่ถึงสักทีหนึ่ง มีคนตายโหงมาเอามาไว้เอามาฝังแล้วแหละ อาจารย์ไผ่อยู่อาจารย์ไผ่อยู่บอกว่า เฮ้ย มีคนมาเคาะมีคนมาเคาะกุฏิข่อย เคาะหน้าต่างพร้อมกุฏินี่สูงนะถ้าเคาะหน้าต่างอ่ะท่านดู กุฏินี่สูงระดับนี้เลยนะเนี่ย ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ ประมาณนี้ถ้าเคาะหน้าต่างต้องมีเก้าอี้มีเตียงมีอะไรต่ออะไรต้องลากเตียงไปเพื่อที่จะเคาะหน้าต่าง อย่างนี้ เคาะหน้าต่างเคาะหลายทีเคาะรัวๆเลยปัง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  รัวๆเลยนะท่านบอกไม่ใช่เคาะป๊อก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 อันนั้นเหมือน จิ้งจกตุ๊กแกกินแมลงเคาะป๊อกป๊อกนั้นมันสะบัดให้แมลงตาย เคาะป๊อกป๊อกป๊อกนั้นเนี่ยบางคนก็หลอนไปกลัว ถ้าเคาะแบบนั้นน่ะ ให้สันนิษฐานไว้เลยว่าถ้าคนกลัวผีให้สันนิษฐานไว้เลยว่าจิ้งจกกับตุ๊กแก กินแมลงแล้วเคาะเนี่ยจะเป็นฝ้าเพดานหรือจะเป็นเนี่ยฝาอย่างเงี้ยประตูประตูมันอยู่หมดเนี่ย ขาเขาขาเขาดีเท้าเขาดีเท้าเขาเหนียว อืม ทีนี้ ท่านก็ ไม่ว่าอะไรสองครั้งมั้งแล้วท่านก็คือท่านก็ไม่สนใจหรอก คือรู้นั่นแหละว่าเออ เพราะว่าเขาก็เพิ่งตายเพิ่งฝังไปน่ะเนาะพูดถึงเนาะ ทีนี้ผมนี่เป็นคนที่ ใช่เปล่า ใช่หรือเปล่าเนี่ยกุฏิ หลังนี้แหละเนี่ยแต่เปลี่ยนแค่เสากุฏิหลังนี้แหละเปลี่ยนแค่เสาโครงอันเดียวโครงไม้ดู จนขึ้นถ้าเป็นพระนี่แตกลายงาขนาดนี้ท่านดู นะ แตกลายงาเลย นี่ไม้สมัยโบราณนะเหนียว ไม้เดิมนั้น เพิ่งบูรณะเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเองนะนี่ครับยี่สิบห้าตุลาคม ห้าห้านี่ อืม บูรณะใหม่ ก็โอเค มาเคาะได้ไงดู อันนี้คือจิ้งจกกับตุ๊กแก เนี่ยถ้าอย่างนี้นะ จิ้งจกตุ๊กแก กินแมลงเคาะแมลง ยิ่งตัวโตยิ่งเคาะเร็วเพราะว่า จะได้ตายเร็วถ้าแบบนี้ล่ะ อย่างนี้ล่ะ ขอโทษนะครับ ทุกท่านขอประทานอภัยนะครับ ทำให้เพื่อนดูทำให้ ไม่ใช่ทำให้เพื่อนเราทำให้มันเห็นเป็น เสียง ที่มันเป็นตอนนั้นผมเนี่ยมานอนผมได้ยินเองเลย โอ้ กลัวนะ กลัวสิกลัว โอ้ผีหลอกแล้ว ตอนนั้นเนาะคิดแค่นั้นแต่ไม่วิ่งนะแต่ไม่วิ่งก็เออเอ้า ไม่รู้คิดยังไงก็อยู่ต่อนะจนถึงเช้าแต่ก็ไปพูดพูดกัน เออว่ะ ก็มาแต่ที่นี่เนาะที่อื่นมันไม่ไปเนาะท่านก็พูดนะเนาะ ก็แปลกดีเหมือนกัน แต่บางคนถ้าบางคนถ้ากลัวหน่อยนี่ คือเคาะแบบ เคาะเร่งอ่ะเคาะเร่งปุ๊บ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 เคาะ ไม่ไม่ใช่ แล้วก็ฟังเสียงเราฟังเสียง เพราะกลางคืนเนี่ยวัดป่ามันจะเงียบมากเลยนะครับมันจะเงียบฟังเสียง อืมอย่าให้ อย่าให้อย่าให้รู้นะว่าเป็นใครนะ โดดมาไม้เฟี้ยงเลย คิดตอนนั้นคิดเป็นเณรนะตอนนั้น คิดเรียนอยู่วัดจันทรังสีตอนนั้นไปกลับ เสาร์อาทิตย์หยุด ก็อยู่วัด พระที่นี่นี่เปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ซ้ำหน้าเลยมาอยู่ปีหนึ่งสองปีสามปี สี่ปีห้าปีนี่มีพระอาจารย์ศรีเนี่ยท่านอยู่มานานนะอาจารย์ศรีอาจารย์จูราชราชสีเมตตาธรรม ท่านอยู่ที่นี่มาตั้งแต่โอ้ คิดดูผมบวชปีสิบสาม สองพันห้าร้อย สามสิบ สามสิบเก้าเปล่า บวชเกิดปีสองหกประมาณนั้นนะ ท่านอยู่มาตั้งนานแล้วท่านเป็นเจ้าวาดตอนนี้ท่านก็สามสิบแปดพรรษา อายุหกสิบปี สาม สามสิบแปดพรรษาโอ้โหบวชแต่อายุยี่สิบ หกสิบปีสามสิบแปดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองท่านบวช ยังมาสอนท่านยังมาสอนนักธรรมผมเลยแต่ก่อน อาจารย์ศรีพระอาจารย์จู วัดป่าหนองสิมนี่แหละยังอยู่ตอนนี้ยังอยู่ ไม่กลัว ไม่มีความกลัว ถ้ามีความกลัวมันก็ต้องมีความกล้าอยู่ในนั้นเนี่ยถ้ามีความกล้ามันก็มีความกลัวอยู่ในนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้น ถ้าอยู่ระหว่างกลัวกับกับกล้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะ อยู่ระหว่างทั้งสองเนี่ย ความรู้สึกจะเป็นยังไงลองทำดู อยู่ระหว่าง กล้ากับไม่กล้าเนี่ยมันจะเป็นยังไง ทำในสิ่งที่ต้องทำแล้วก็ทิ้งไป ทำให้สำเร็จสมบูรณ์ให้ดีที่สุดแล้วก็ทิ้งไป เอาออกจากใจไปไม่เกาะคนละอย่างอยู่คนละอย่างกัน อย่างนี้เลย <laughs> อันนี้พูดกันเนาะปรึกษากันคุยกันนั่นแหละ ให้ดู มีนะพลังจิตนี่มีนะผมคนหนึ่งอะที่ เป็นเณรวัดป่าแล้วก็ยืนยันเลยว่าเณรวัดป่าพระวัดป่า เคยเป็นด้วย ในต้นเสี้ยว ยืนยันเลยนะมีจริงพลังจิตพลังงานเนี่ยสังเกตดูหนังผีเวลาผีจะมาไฟจะกระพริบแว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 บพลังงาน เวลามีงานศพหนังผีใช่ไหมเวลามีงานศพมีหนังผี ไฟกระพริบแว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 บแล้ว <laughs> พลังงานมีพลังงานจิตมีพลังงาน ถึงว่าเราไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะพระอริยเจ้าเงี้ยไปถึงท่านเนี่ยโอ้เย็นสบายในพลังจิตท่าน นะครูบาอาจารย์ ท่านมหาน้อยนะท่านมหาน้อยพูดให้ฟังท่านมหาน้อย พระมหาสุมิตรอภาทโล พระมหาสุมิตรนั่นเนี่ย ขอเอ่ยขออนุญาตเอ่ยนามท่าน ท่านมหาอยู่ ชลบุรี ท่านไปกราบหลวงปู่องค์หนึ่ง จำชื่อไม่ได้แล้ว ท่านบอกว่าโอ้โหคนเยอะแยะเลยแต่ว่าท่านไปพอพอท่านไปปั๊บคน ท่านกวักมือเรียกพระรูปเดียวที่ให้เขาไปหาแล้วท่านก็เอามือพอกราบเสร็จท่านเอามือลูบหัวท่านบอกว่ามหาสุมิตรท่านบอก ขนหัวลุก ขนทั้งตัวลุกหมดเลยท่านบอกพลังจิตท่านพูดพลังจิตครูบาอาจารย์ ความสงบความสว่างความละเอียด มีความสุขเลยท่านบอก ตั้งแต่นั้นมามีความสุข จิตใจสบาย มีพลังงาน พลังงาน พลังงานที่เป็นบวก บวก กับบวกปะทะกันเนาะ โดนกันก็กลืนกัน ก็เหมือนกับเขาบอกว่าบางคนเนี่ย คิดดี คิดดี สิ่งที่ดีก็จะตามมาหา เพราะมันเป็นพลัง พลังดี พลังบวก positive positive thinking เนี่ย คิดบวก สิ่งบวกบวก สิ่งดีๆก็จะตามมาหา ตามมา เพราะว่ามีพลังงานอันเดียวกัน ทุกอย่างในโลกนี้เป็นพลังงาน มีพลังงาน จิตก็เป็นพลังงานชนิดหนึ่ง เหมือนลมหัวกุด <laughs> วูบไปวูบมา อยู่ตามร่างกาย ทีนี้ <coughs> เนี่ย ให้ท่านได้เห็น มีนะ วิญญาณ เชื่อ ผมไม่เคยเชื่อว่ามี โอ้เห็นมาแล้ว เดิน ตอนนั้นเดินอยู่เส้นนั้นนะ กุฏิเส้นนั้นนะ มีทางแบบเนี้ย ทางแบบเดียวกันเนี่ย เนี่ย ทางแบบเนี้ย ทางแบบเนี้ย ไปกุฏิหลังนู้นตัด ไปทางนี้ตัด ตอนนั้นนั่งฉันน้ำ มันจะมีโรงฉันน้ำอยู่ตรงนี้ โรงฉันน้ำร้อนอยู่ตรงนี้ ฝนตก คนเอาผ้าคลุมหัวเดินเข้าไปในศาลา ก็เลยมาถามอาจารย์ไผ่ อาจารย์ไผ่ อาจารย์ชัย อาจารย์โอ ตอนนั้น อาจารย์ชัยนี่อาจารย์ อาจารย์ชัย สุรชัย ทินยโส วัดป่า วัดถ้ำรัตนะ วัดถ้ำงูใหญ่ ที่เมืองที่กุดจับที่อุดร อยู่ด้วยกัน พระอาจารย์โอ พระอาจารย์มารุต สติกโล ท่านเปลี่ยนพระร้อยวัด ท่านเป็นพระ ท่านชอบเดินทาง ธุดงค์ไปเรื่อย ท่าน ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อย เหมือนนักรบ เหมือนเขาเรียกอะไรนะ ม้าเร็วส่งข่าวอะ สมัยมี สมัยมี สมัยเป็นเมือง เป็นเมือง เป็นประเทศสลาด เป็นอะไรต่ออะไร เป็นเมือง เป็นอะไรต่ออะไร เป็นก๊ก เป็นเหล่าอย่างเงี้ย ไปเดินส่งข่าวเลย อุปมาอุปไมยนะครับ ก็ เป็นอย่างนั้น ดูนะครับนี่ เพราะฉะนั้นนี่ ถ้าใครไม่เชื่อเรื่องนี้นี่ ถึงจะว่าไม่ เหมือนถ่านเออเนี่ย อุปมาเลยเนี่ย เคยฟังเทศมานี่เล่าให้ฟัง ถ่านไฟนี่ ถึงแม้จะไม่รู้ว่ามัน ร้อน ใครไปจับก็จะร้อน ถึงแม้ไม่รู้ว่ามันร้อนนะ บางคนบอกไฟไม่ร้อนหรอกบางคนไฟไม่ร้อนหรอกเพราะไม่เคยเห็น ไม่เห็นความร้อนของไฟ เออ พอไปจับมันมันคนไม่เชื่อพอไปจับมันจับแรงอะไรทีนี้ จับแรง จับแรงปั๊บร้อน ร้อนมาก พอจับแรงมันร้อน ทำยังไงจะตายเอา อันนี้คือคนไม่เชื่อว่ามีนะเนี่ยพวกนี้ไม่เชื่อว่ามี ไม่เชื่อว่าไฟร้อนนะเนี่ยเพราะไม่เคยไม่เคยจับไฟพอไปจับกำเข้าไปก็มือ ไหม้มือพอง แต่คนที่เขามีความเชื่อบ้างเออเอ้าไม่เคยเห็นหรอกแต่ว่าเออเอ้าอย่าลบหลู่ซะ เออไม่เชื่ออย่าลบหลู่เขาบอก จับเบาๆมันก็จะไม่ร้อนมาก ก็ รักษาได้นะครับ สมัยก่อนว่านหางว่านหางจระเข้เนาะ เวลาน้ำร้อนลวกว่านหางจระเข้เนี่ย ตามกุฏิมีหมดแต่ก่อนเนี่ยเนี่ย นี่เป็นว่านหางจระเข้ เนี่ยตรงเนี้ยเป็นหมดเลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ย รดน้ำทุกวันตรงเดินเนี่ยเป็นว่านหางจระเข้หมดเพราะปลูกไว้ สมุนไพรไงวัดนั้นแต่ก่อนปลูกสมุนไพรกัน มีดบาดแผลนี่โอ้ มันก็ไม่มันก็ผ้าของเขียวแต่ว่าเออก็ทำยังไง ก็มีญาติมีโยมอยู่ก็ใช้เขาเนาะวัดป่าก็ไม่ผ้าของเขียว <laughs> ท่านก็รักษาข้อวัดของท่านก็ อย่างว่าครับเนาะ เอา พามาดูวัดป่ากันวันนี้ก็ เอาพอแค่นี้แหละ จะพาแผ่เมตตา มารบกวนท่านนานแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าถึง ญาณบารมี พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสังฆเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์พลังจิตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ญาณบารมีทั้งปวง ปู่ฤาษีปู่มหาฤาษีร้อยแปดเทพเสียนทั้งปวงพระมหากษัตริย์บุรพมหากษัตริย์พระสยามเทวาธิราช พระคลังในพระคลังมหาสมบัติเทพเจ้าเหล่าเทวาอารักษ์ทั้งหลายและทุกดวงจิตทั้งสามแดนโลกธาตุและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกดวงจิตที่ปกปักรักษาคุ้มครองสถานที่แห่งนี้ วันนี้ก็ได้มาทำบุญที่วัดป่าหนองสิมแห่งนี้แล้วก็ได้มา ช่วยงานท่านบุญใดบารมีใดที่มีที่เป็นทั้งหมดทั้งปวง ที่เคยปฏิบัติมาตั้งแต่ปัจจุบันชาติอดีตชาติ อนาคตชาติก็ดี ขอบุญกุศลทั้งหมดทั้งปวงนี้จงไปถึงแด่ ถวายแด่บูชาคุณแด่ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ทั้งสามแดนโลกธาตุตลอดอนันตจักรวาล ขอให้ท่านผู้เจริญทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขอยู่ทุกที่วาราตรีกาล มีสุขภาพร่างกายจิตใจที่แข็งแรงสมบูรณ์เต็มเปี่ยม เป็นผู้มีโชคมีลาภนะครับ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ถูกฉลากออมสินธกสรางวัลที่หนึ่งทุกท่าน เป็นผู้เหลือกิน เป็นผู้เหลือเก็บ เป็นผู้เหลือใช้ เป็นผู้มีความสุขอยู่ทุกที่วาราตรีกาล เป็นผู้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุข และเป็นผู้สามารถ อธิษฐานเปลี่ยนภพภูมิเป็นเทพเทวาเป็นนางฟ้าเป็นนางสวรรค์เป็นมนุษย์เป็นพรหมจนถึงพระนิพพาน และเป็นผู้มีส่วนแห่งธรรมะ ได้รู้ได้เห็นแสงสว่างแห่งธรรมะ ที่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ได้รู้ได้เห็น ขอให้ท่านทั้งหลายทุกท่านจงเป็นผู้เห็น โดยฉับพลันทุกดวงจิตด้วยเถิดสาธุ กายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดี ที่เรา เคยล่วงเกินท่านทั้งหลาย ปัจจุบันชาติอดีตชาติตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ขออโหสิกรรมขอขมากรรม กับท่านทั้งหลายด้วยนะครับ ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุข อยู่ทุกทิวารติการทุกเมื่อ และ เวรกรรมใด การกระทำใดๆ ที่เป็นการล่วงเกินข้าพเจ้า กายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดีล่วงตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ปัจจุบันอดีตอนาคตชาติก็ดี ทั้งหมดทั้งปวง ทุกเหตุทุกผลก็ดี ขออโหสิกรรมให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้กับสิ่ง สรรพสิ่งทั้งปวงทั้งหลายเหล่านั้น ทุกดวงจิตทั้งหลายเหล่านั้น ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขนะ ขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ขอให้ท่านมีแต่ความสุข มีแต่ความสุข และขอให้ทุกท่าน ที่ดูมีความสุขความเจริญนะครับ เป็นผู้เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ อ่า ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนทุกตนทุกท่าน ทุกดวงจิตให้มีความสุข สว่างไสวสงบ ทุกท่านเถิด สาธุ